เราไปดูประกันรถกันนะคะว่ามีกี่แบบแล้วก็แบบไหนที่เหมาะกับเราค่ะ แค่เข้าใจสมการความคุ้มครอง ก็เลือกได้อย่างมั่นใจนะคะ ว่าความคุ้มครองการประกันภัยรถแบบไหนที่เหมาะสำหรับเรา เริ่มในวันนี้นะคะ เพื่อวันหน้า OIC เรื่องประกันภัยเข้าใจง่ายค่ะ
สงสัยกันไหมคะ ว่าการประกันภัยรถยนต์มีกี่แบบ แต่ละประเภทมีความคุ้มครองอะไรบ้าง เรามาดูความคุ้มครองที่ใช่สำหรับเราผ่านสมการความคุ้มครองนี้กันค่ะ การประกันภัยรถยนต์ประเภท 3 จะมีความคุ้มครองความเสียหายหรือทรัพย์สินอื่น ๆ รวมถึงกรณีการเสียชีวิต ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง และค่ารักษาพยาบาลของบุคคลภายนอกค่ะ โดยสำหรับการประกันภัยรถยนต์ประเภท 3 บวก ก็จะเทียบเท่ากับการประกันภัยรถยนต์ประเภท 3 บวกกับความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถของผู้เอาประกันภัย กรณีรถชนรถเท่านั้นค่ะ โดยกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ประเภท 2 ก็จะเท่ากับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท 3 บวกกับความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถของผู้เอาประกันภัย กรณีรถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้ค่ะ และสำหรับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท 2 บวก ก็จะเท่ากับกรมธรรม์ประกันภัยประเภท 2 บวกกับความคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถของผู้เอาประกันภัย กรณีรถชนรถเท่านั้นค่ะสำหรับการประกันภัยรถยนต์ประเภท 1 ก็จะมีความคุ้มครองความเสียหายต่อบุคคลภายนอก และความเสียหายต่อตัวรถของผู้เอาประกันภัยทุกกรณี ทางนี้นะคะ รวมถึงกรณีน้ำท่วมและภัยธรรมชาติด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความคุ้มครองสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ที่แนบติดกับกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ทุกฉบับ ได้แก่ความคุ้มครองอุบัติเหตุส่วนบุคคล ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล และการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาค่ะ และทุกประเภทกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ที่กล่าวมา สามารถทำประกันภัยได้กับรถทุกประเภทเลยค่ะ รวมถึงรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ ลองเปรียบเทียบความคุ้มครองที่เหมาะสมกับเรา และอย่าลืมทำประกันภัยรถยนต์กันนะคะ